เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมจาก bittoon นะครับ Gadhouse แบรนด์ Music Lifestyle นะครับได้ปล่อยโปรเจกต์ The New Signal นะครับผมที่ผนวกโลกของไวนิลเข้ากับโลก NFT เชิญทุกคนเข้าสัมผัสกันได้ทั้งอีเวนต์จริงและบน Sandbox ได้ไปพร้อมกัน 24-25 กันยายนนี้ครับผม Gadhouse นะครับคือแบรนด์เครื่องเสียงที่ผสมผสานรูปลักษณ์นะครับผมแบบเรโทรนะครับผมเข้ากับคุณภาพเสียงจากเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับผมได้อย่างกลมกลืนได้อย่างสร้างโปรเจกต์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ The New Signal นะครับร่วมกับ Sound Core Collective นะครับผมซึ่งมีศิลปิน NFT 11 ท่านทั้งไทยและฟิลิปปินส์เกาหลีใต้นะครับโดยงาน The Signal นะจัดขึ้นในวันที่ 24-25 นะครับผม Townhouse Space Array 4นะครับผม 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับผมโดยตลอดอีเวนต์ทั้ง 2 วันจะมีการถ่ายทอดสดบน Sandbox คู่ขนานไปด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนจาก ทุกๆมุมโลกได้มีการส่วนร่วมกันนะครับผมถ้าหากพลาดอีเวนต์นะไปยังเข้าชมนิทรรศการต่อได้จนถึง 30 กันยานะครับผมเรียกได้ว่าเปิดให้ทุกคนสามารถรับชมผลงานได้ยาวๆนะครับลงทะเบียนเข้าร่วมได้ที่นี่นะครับผม ในอีเวนต์เนี่ยก็จะมีศิลปินนะครับผมซึ่งผมมองไม่เห็นว่า <laughs> ปะโทษสายตาดีจริงๆเลย อ๋อนี่อีเวนต์นี้มี Exclusive Concert จาก Balloon Boy by พี่ป๊อตโมนด็อกนะครับผม โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผมลงทะเบียนที่นี่นะฮะ เชฟเชฟเชฟปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะเดะมันเป็น QR code ฮะ เดี๋ยวผมขอ recheck ก่อนนะครับ QR code อย่าไป research มั่วๆนะฮะชิบหายเอาได้ง่ายๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะ Gadhouse Thailand โอเคครับใช่ครับ Gadhouse Thailand ฮะ แล้วก็ อ๋อ The Signal มี Registration นะครับผมตรงกึ่งกลางนะครับผมอนุญาตนะฮะกดอนุญาตธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็จะเข้า Gadhouse Campaign Thailand นะครับผม 24-25 นี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูได้ก็ Personal นะครับผมก็ใส่ เดี๋ยวขอกลับไป recheck แป๊บเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับผม อ่าฮะ โอเคถูกแล้วอีเวนต์จริงนะครับผมไม่มีอะไรผิดพลาด ใส่ชื่อนามสกุลลงไปนะฮะตอนนี้ผมกำลังใส่อยู่นะครับผมซึ่งคุณจะไม่เห็นนะครับผม ใช่ฮะ ปะโทย แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เบอร์มือถือนะครับผม อีเมลให้เรียบร้อย <coughs> อาชีพนะฮะ จริงๆแล้วอาชีพกูเป็นอาชีพอะไรกันแน่ฟะมันก็ต้องเป็น property ดิ เออช่างมันเถอะ อาชีพมันก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นหัวโขนนะครับของมนุษย์ จากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็จะลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็คุณชอบออกแบบสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับลูกค้าชอบมาก คุณมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับฟังก์ชันเครื่องเล่นเสียง กด submit นะครับผมแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเมิน แบบสอบถามเรียบร้อยก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เราก็อยู่ใน Gadhouse Member แล้วนะครับผม อ่าฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ถ้าจะเราจะ
ซื้อคอนโดไปปล่อยเช่า
เข้าใจว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าผมลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็น Gadhouse Member ไปแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆผมยังไม่รู้ว่าเราต้องมีอะไรนะครับผมถึงจะเข้าไปได้ เพราะว่ามันเป็นการร่วมอีเวนต์เฉยๆนะ ณ ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่รักเสียงเพลงก็สามารถเข้าไป ลองดูได้ เพราะนิทรรศการนี้เปิดให้เข้าฟรีนะครับผมในส่วนที่เป็น อีเวนต์ที่ ต่อจาก 24 25 นะครับ 26 ถึง 30 ก็เปิดให้ทุกคนนะ สามารถเข้ารับชมผลงานได้แบบยาวๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมลงทะเบียนไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม เชิญทุกคนมาสัมผัสในทางอีเวนต์ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ น่าจะได้อยู่นะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับผม และขอบคุณbittoonนะครับผมที่นำข่าวสารดีๆมาให้เราฟังนะครับผม สวัสดีครับ